วันนี้ผมจะพามาชม ชวนชมนะครับสไตล์บอนไซอีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้นะครับเป็นรากธรรมชาตินะครับเป็นตอฮอลแลนด์นะครับดอกสีแดงถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะเสียบยอดไปนานแล้วนะครับนี่เสียบตรงนี้เลยนะครับ ดอกสีแดงนะครับผมนะคราวนี้นะครับต้นนี้นะครับกิ่งเขาจะมี เขาเรียกว่าจะมีการ action เขาเรียกว่าอะไรนะยาวนะครับเป็นกิ่งยาวนะครับกิ่งยาวกิ่งเลื้อยนะครับนี่นะครับซึ่งผมไม่ได้ตัดเป็นทรงพุ่มนะครับ เพื่อ จะให้เขา รับกับโขดที่มันเอี้ยวอย่างเงี้ยนะครับ โขดที่มันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมผมเอาทรายมาซับไว้นะครับเนี่ย ผมตัดแต่งรากเขานะครับแล้วก็ปลูกใหม่นะครับทำการปลูกใหม่แล้วก็เอาทรายมาล่อไว้นะครับเพื่อที่จะให้รากเขาออกมานะครับผม นี่ คราวนี้ ผมพูดถึงไหนพูดถึงกิ่งใช่ไหม อ่าพูดถึงกิ่งนะครับการ การเอาลวดมาพันเนี่ยนะครับทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าเอาลวดมาพันแล้วดัดนะครับบางคนก็ดัดไม่รู้จะไม่รู้จะไปทางไหนใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะครับไม่รู้ว่าดัดแล้วจะหมุนซ้ายหมุนขวาเอี้ยวหน้าเอี้ยวหลังนะครับบางคนก็ไม่เป็นเนาะ นะครับอันนี้ผมจะบอกนะครับว่า วิธีการดัดเนี่ยมันไม่ยากนะครับ อ่าดัดยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าหลักการนะครับในหลักการของเขาเนี่ยในหลักการของผมว่างั้นเถอะ นะครับในหลักการของผม ไม้ที่มันสวยๆนะครับเราจะเห็นได้ตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งมันจะเป็นขดๆเอี้ยวๆนั้นนะครับมันเกิดจากการ อ่าการการการ เขาเรียกว่าอะไรการงอกของกิ่งนะครับการงอกของกิ่งแขนงนะครับที่ออกที่ออกไปนะครับหาแสง หาแสงนะครับเพื่อที่จะดันหาแสงอย่างเดียวไม้ทุกต้นนะครับที่เราเห็นมันคดๆเงี้ยวๆนะครับบางครั้งมันมีขอนไม้ขวางนะครับของไม้ขวางนะครับมันก็จะมุดเข้าไปเพื่อที่จะหาแสงให้ได้นะครับปลายหาแสงให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การดัดนะครับดัดอันดับแรกนะครับ ดัดไม้นะครับ เราต้องรู้ว่าแสงมาทางไหนทางทิศตะวันออกนะครับก็คือยอดมันจะไปทางนั้นนะครับอ่าสมมติว่าผมดัดมาทางนี้ทางทิศตะวันออก ผมก็ต้องหมุนไปฝั่งนู้นนะครับอ่าผมจะหมุนให้ดูนะ เราต้องดูหน้าไม้ก่อนครับว่ายอดเราจะหมุนไปฝั่งไหนฝั่งทิศตะวันออกอย่างนี้นะครับ อ่าเราก็ดัดไปอย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้ ทำไมผมไม่ดัดตรงเอาชี้ตรงเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่คนจะดัดอันนี้สไตล์ของผมนี่คือ ไม้ สมมุติว่า เราเราเราต้องจินตนาการเนาะอันนี้ผมก็ต้องพูดนานหน่อยนะครับเอาทนฟังหน่อยเด้อนะครับทนฟังหน่อย เราต้องจินตนาการว่าสมมุติว่ามันมีไม้ใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ไม้ใหญ่อยู่ฝั่งนี้แล้วคราวนี้มันบังมันบังแสงไว้อย่างนี้นะครับ ไม้ต้นนี้นะครับ ไม้ต้นนี้มันต้องโน้มกิ่งออกไปหาแสง พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหมครับนี่ มันยังไงยังไงมันก็ต้องโน้มกิ่งออกไปหาแสงนะครับ อ่าโน้มออกไปหาแสง คราวนี้เราเวลาเราดัดนะครับ เราต้องลดหลั่นกันนะครับ มันมีอยู่แค่สามกิ่ง ของผมมีอยู่แค่สามกิ่งเนาะ กิ่งล่างนะครับ เวลาเรามองเรามองจากหน้านี้ไปนะครับ เราก็ต้องให้เห็นให้เห็นกิ่งล่าง แล้วเห็นมากิ่งกิ่งกิ่งชั้นบนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราต้องให้เห็นให้เห็นสามกิ่งเลยนะครับ มองไปอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมสามกิ่ง แต่เวลาออกดอกนะครับ ออกดอกก็เห็นเห็นหมดทั้งสามดอก เห็นหมดทั้งสามยอดสี่ยอดเนี่ยนะครับนะส่วนหมุนหมุนไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งท่านจะดูนะ พอหมุนอีกฝั่งหนึ่งท่านจะรู้ว่าไม้ไม้เนี่ย ชั้นกิ่งนี่ห่างกันเลยนะ เห็นไหม นะครับ ห่างกันเลยนะนะครับ แต่ถ้าเราหมุนมาฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมอ่า นี่เราก็จะเห็นดอกทั้งหมดนะครับ โอเค นี่ อ่ะนะครับ คราวนี้ อันดับแรกเนาะคือดัดกิ่งให้ปลายชี้ไปหาแสงนะครับ ดัดกิ่งให้ปลายชี้ไปหาแสง อันดับสองนะครับ คุณลักษณะของต้นไม้ต้นนั้นนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ สมมติว่าไอ้ต้นนี้นะครับ มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมก็ดัดดัดผมจินตนาการมาอย่างนี้ เพื่อที่จะโน้มต้นเขาไปหาแสง ไอ้กิ่งเนี้ยมันมีนะครับเอาถ้าถ้าท่านท่านลองคิดดูนะ ตามความเป็นจริงนะ อ่าไอ้กิ่งเนี้ยมันมีมาอย่างเงี้ยนะ ถ้าท่านจะไปดัดกลับหลังอ่ะ มันก็ มันก็ฝืนธรรมชาติเกินไปนะครับ ดัดแล้วมันฝืนธรรมชาตินะครับ ก็ก็ก็ไม่ดัดนะครับ เราต้องดูคุณลักษณะต้นไม้ต้นนั้นด้วยว่ามันเป็นยังไง ลักษณะของเขานะครับ มันเป็นยังไง มันเป็นมันเป็นฟอร์มแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นทรงพุ่มนะครับเราก็จะต้องจัดออกนะครับ ต้องดัดออกดัดออกเป็นทรงพุ่ม แต่ละแต่ละกิ่งมันก็ต้องต้องได้หาต้องได้แสงทั้งหมดนะครับ ไอ้ต้นนี้มันมีความคดเคี้ยวอย่างนี้นะครับ ความคดเคี้ยวมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้ดัดมาอย่างนี้นะ เนี่ย เพื่อที่ที่ผมได้พูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า เพื่อที่จะให้มันรับกับรับกับโขดเขาเนี่ยนะครับ เห็นไหม รากเข้ามาอย่างนี้เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นลำต้นเนาะปึ๊บมาอย่างนี้ ถ้าผมจะไปดัดขึ้นตรงเลย มันก็ไม่สวย มันก็ต้องดัดมาอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บมานี้มานี้ใช่ไหม นะครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างเงี้ย พอเรามองข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ เรามองหน้านี้ก็เป็นอย่างนี้ อ่า แล้วแต่คนจะมองหน้าไหนนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ส่วนหน้านี้นะครับ ผม วันนี้ไม่ได้ค่อยได้ใส่ไม้นะนะครับ อาจจะเสียงแปลงๆหน่อย นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า เราจะเอาคราวนี้เราจะเอา แล้วแต่เราจะมองหน้าไม้นะครับ ว่าหน้าไม้เราเราควรจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ นี่ อันนี้ก็เดินดันกลับหลังนะ เป็นไม้ดันกลับหลังนี่ไปอย่างนี้ อ่า ส่วนผมตั้งแต่ที่แรกแล้วผม นี่ผมผมกะทำอย่างนี้กะทำทรงอย่างนี้ นะครับ เพื่อที่จะให้ เวลาออกดอกนะครับอ่าเดี๋ยวอีกดอกออกเวลาออกดอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันมันจะมีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ นะ เอามาบอกกันเนาะนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ มันเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆก็คือ วันนี้ก็คือ เราต้องดูฟอร์มต้นไม้อันดับแรกนะ คุณได้ความรู้อะไรจากผมไปบ้างเนี่ย นะฮะอันดับแรกก็คือยอดนะครับ ต้องดันหาแสงอ่า ปรับต้นไม้นะครับ ให้ยอดมันดันหาแสงนะ เวลาเราจะดัดนะครับ ดัดให้มันไปในทิศทางแสงนะครับ อันดับสอง นะครับ อ่าเราต้องดูฟอร์มต้นไม้ด้วยว่าฟอร์มลักษณะของเขาเป็นยังไงนะครับ อ่าลองลองดัดดูอันผมมือใหม่ๆ ตอนแรกผมก็ดัดไม่เป็นหรอกนะครับ ไม่รู้ว่าจะดัดที่ทางไหนจับม้วนซ้ายม้วนขวาม้วนไปฝั่งโน้นเสร็จปั๊บม้วนพอหมุนไปฝั่งโน้นเสร็จปั๊บเอ้ยไม่สวยกลับหมุนกลับคืนมีหักก็มีนะนะครับหักก็มีหักก็ต้องยอมเสียนะครับ มือใหม่เนาะนะครับ ผมก็ไม่ผมก็ไม่สนใจนะแต่ว่าขอให้ได้ทำนะครับทำไปนะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยฝึกฝึกค่อยๆฝึกฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะจะเกิดจะเกิดความคิด เกิดความ ตรึกตรองเองว่าเอ้ยเราทำอย่างนั้นอย่างนี้นะไอ้คนอื่นบอกอ่ะดีไม่ดีช่างหัวเขานะครับไอ้ ไม่ต้องเอาหมดก็ได้นะครับเอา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 ง่ายๆเอาหลักเกณฑ์ง่ายคือว่ายอดมันต้องดันหาแสงอย่างเงี้ยนะครับเนาะเราควรจะดัดยังไงนะแล้วก็ดูสรีระของต้นไม้ดูแล้วความอ่อนช้อยของเขานะครับ ว่าเราดัดแล้วมันอ่อนช้อยไหมมันดูแล้วมันสวยงามไหมนะครับ มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไหมนะครับอืมไม่ถูกใจไม่ถูกใจก็ดัดใหม่นะครับ ดัดใหม่นะ อ่าไม่เป็นไรนี่ต้นไม้มันงอกได้นี่นะครับ กิ่งนี้ไม่สวยตัดทิ้งนะครับ ตัดออกนะครับเอ่อกิ่งนั้นไม่งามก็ตัดออกได้เหมือนกัน ได้หมดทุกอย่างนะครับ ขอให้เรามีความสุขกับมันนะทำไปเรื่อยๆนะครับอ่าต้นไม้เนี่ย ยังไงยังไงมันก็ มันก็ไม่บ่นนะ <laughs> จะตัด จะตัดอ่าไม่อยากตัดก็ตัดเลยไม่บ่นหรอกนะมันไม่บ่นให้ฟังหรอกนะอยากตัดใช่ไหมไม่ถูกใจคุณคุณก็ตัดเลยนะครับอ่าเหมือนผมอ่ะไม่ถูกใจก็ตัดนะครับ อืม อืมว่ากันไม่ได้นะ นะครับ ก็มาทักมาทายกันนั่นแหละครับต้นวันนี้ก็ยังไม่มีต้นไม้มาจำหน่ายนะนะครับ ผมก็รออยู่เนี่ยแดดมันออกหลายวันแล้วดอกมันก็เริ่มจ่อแล้วแหละนะครับแต่ก็รอดูว่ามันจะ ยังไงแต่ผมก็มีบอนไซต้นนี้นะว่าว่าแล้วไม่มีก็ มีบอนไซ ผมไม่รู้ว่าเป็นยักษ์ลพบุรีหรือว่าเป็นราชินีพันดอกสไตล์เดียวกับต้นนี้นะ ต้นนั้นอะ ใบมันคล้ายกันมากเลย คล้ายกับต้นใหญ่เนี่ยแล้วต้นนี้ใบขนใบขนนี่น่าจะเป็น พวก ลพบุรีมั้ง หรืออะไรเนี่ย มาดูดูตอนนั้นผมว่าตอนนั้นผมว่าผมเลี้ยงเพชรบ้านนาแต่มัน ซื้อเมล็ดเพชรบ้านนามาแต่มันได้ใบใหญ่นะแต่เนี้ยท่านผู้ชม อันนี้เลี้ยงนานแล้วนะครับ เนี่ย ดูรากเขาดินะครับ ดูใบเขาดิ แต่อันนี้ไม่ขนนะ อันนี้ไม่ขน แต่ตัวนั้นขน เนี่ย ใบเขาขนาดนี้นะ มันผับเลยนะครับ อ่ะดูว่าเลี้ยงนานไม่นาน อันนี้คือกระถางสิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วนะครับ สิบแปดนิ้วนี่ก็อยู่เอานิ้วผมวัดอย่างเงี้ย ห่างอยู่ประมาณเนี่ย ประมาณเอาตีก็สามนิ้วนะครับ สามนิ้วนะ ห่างจากขอบกระถางนะนะครับ แล้วก็ตกแต่งรากไว้ กว่าจะได้รากแต่ละเส้นนะ ผมก็คอยตกแต่งเอาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ อันนี้ให้ดูฟอร์มรากก่อนนะนะครับ นี่ให้ดูฟอร์มรากก่อน ก็สไตล์อย่างนี้นะครับ คราวนี้มาดูฟอร์มชั้นกิ่ง กิ่งนี้ต้องเอาออกนะ ยอดตรงเนี้ยต้องออกเพราะว่ามันบังกิ่งบนนะครับ มีกิ่งหนึ่ง กิ่งสอง แล้วก็ยอดนะครับ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็รอยตัดออกนะครับ มันเป็นยอดแตกใหม่มาก็ตัดออกนะครับ กิ่งหนึ่งนะครับ เนี่ย เห็นไหม กิ่งหนึ่ง กิ่งสอง แล้วก็ยอด ซึ่งสรีระของต้นไม้ต้นนี้นะครับ ผม ผมว่ามันแตกอะไร มัน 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 มันจัดง่ายนะครับ จัดฟอร์มง่ายมากเลยนะครับ เนี่ย พอแตกเอกปั๊บออกปั๊บ มันก็มาแตกฉีกของมันเองเลยนะ นะครับ เนี่ย เอาดู ท่านดู ดูรอบๆนะ นะครับ ผมว่าฟอร์มมันจัดแล้วมันก็ได้ลงตัว เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าดูฝั่งนี้นะ นะครับ นี่ กิ่งหนึ่ง กิ่งหนึ่งก็จะใหญ่กว่านะ กิ่งสองก็ลดหลั่นมา กิ่งปลายก็เล็กขึ้นนะครับ เห็นไหม เนี่ย เอาต้นนี้นะครับ ผมเสนอขายนะครับ เลี้ยงมาอยู่แล้วประมาณสามปีนะครับ โอ้ ไม่ใช่สามปีหรอกนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่กระเปียกกระเปียกอะซื้อเมล็ดมาเพาะอะนะครับ ไม่ใช่สี่ห้าปีอยู่เลยต้นนี้นะครับ เพียงแต่ไม่ได้ยกขึ้นมาเฉยนะ นะครับ นี่ดูฟอร์มรากเขานะ แต่ละเส้นนะ ไม้อนาคตใหญ่นะครับ เนี่ย ไม้ยักษ์นะ ดอกชั้นเดียวนะครับ ดอกชั้นเดียว ไม่ใช่ฮอลแลนด์นะ ไอ้ร่องอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้อะไรเนี่ย แต่ก่อนผมก็บ้าไอ้เมล็ดเหมือนกันแหละ แล้วผมก็ซื้อมา น่าจะเป็นสายพันธุ์ดีอยู่นะครับ เนี่ย นะ อืม ผมซื้อมาสมัยก่อนก็ซื้อมาเพาะมาอะไรเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาเขาขายกันเนาะ เมล็ดหนึ่งเมล็ดหนึ่งก็แพงอยู่นะ สมัยก่อนเนี่ย เอาตอนนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่ สองพัน บาทนะ สองพัน บาทนะครับผม ส่งให้ทั้งกระถางเลย อ่า ไหวเปล่าเนี่ย ส่งทั้งกระถางเนี่ย อ่า สองพัน บาทนะครับ ส่งให้ทั้งกระถางเลยนะ เพราะว่าตอนนี้จัดบอนไซนะครับ เป็นบอนไซนะ แล้วก็เป็นไม้อนาคต มีอนาคตอยู่นะครับเนี่ย เพราะว่าผมจัดรากมาแล้วเนี่ย เห็นไหมนะครับ ชั้นกิ่งคุณก็ปล่อยเลย ปล่อยยาวเลย ตัดแค่กิ่งนี้กิ่งเดียว กิ่งเดียวพอนะครับ พอนั้นปั๊บ มันก็จะแตกขึ้นมาข้างบน มันวางฟอร์มแล้วอะ เนี่ย ดูดิ เนี่ย มันเป็นฟอร์มของมันแล้วเนี่ย ท่านผู้ชม เนี่ย นะ เอาไว้แค่สามกิ่งเนี่ย แล้วมันก็แตกมา แตกมา ก็ย้อยลงมา ย้อยลงมา ข้างบนก็แตกขึ้นไป แตกขึ้นไปนะ เป็นบอนไซนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เล็กขนาดนี้ก็โอเค ก็ปล่อยตัดแต่งเอานะครับ สองพัน บาทนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักมา ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ส่งให้ทั้งกระถางนะครับผม จากช่อง Bakhthong channel เด้อนะครับ ส่วนต้นนี้ผมยังไม่ได้ถามนะพี่ อ่าไม่รู้ว่าเขาจะจัดส่งให้หรือเปล่าโลจิสติกถ้าโลจิสติกเนี่ยมันส่งไม่ถึงที่นะครับแต่ถ้าเป็นไปรษณีย์ไทยเนี่ย ไม่มันไม่รับอ่ะนะครับยาวยาวเมตรห้าสิบไม่ค่อยรับนะครับผมเดี๋ยวผมลองถามทีหนึ่ง เนาะนะครับนี่กำลังจ่อดอกเลยแดงอุดมทรัพย์ครับผม รอดูความสวยผมก็อยากรอดูความสวยเหมือนกันแหละแต่ที่ยังไม่อยากปล่อยเนี่ยนะครับถ้าปล่อยผมปล่อยห้าขึ้นเด้อนะครับ อ่านะครับ หลักห้าขึ้นนะครับผมยัง เนี่ยนะครับเพราะว่าฟอร์มมันมาแล้วนะครับ โอเคครับผม จากช่อง Bakhthong Channel ครับผมต้นนี้ก็ดอกมาแล้วเดี๋ยวถ้าดอกออกปั๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ไม่รู้ว่าจะได้เห็นดอกหรือเปล่าเนี่ยถ้าถ่ายถ้าถ่ายแล้วเวลาไม่รู้ว่าถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับแต่ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่ผมเสียบยอดไว้ให้ละ สมัยก่อนนี่ <laughs> มีคนบอกให้เสียบดอกชั้นเดียวเนี่ยบอกบอกบอกให้ผมเสียบดอกชั้นเดียวเนี่ย เยอะนะครับผมก็เสียบไว้เสียบไว้นะครับแต่ว่า แต่ก็ยังไม่มีใครทักมานะแต่ถ้าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วถ้าถ้าชอบก็ค่อยว่ากันเนาะนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ต้นนี้ดอกสีขาวแน่ๆเลยนี่ โอ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ยสีขาวหรือสีเหลืองเนาะผมก็ไม่มั่นใจ ผมมีคุณพี่ถามว่า อยากดูดอกสีขาวผมก็ส่งไปให้สองต้นถ้าต้นนี้เป็นดอกสีขาวอีกก็ อือนะสวยอยู่นะเนี่ย ต้นเนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นสีขาวนะคุณพี่นะ ดูนะ กระจุกเนี่ย สีขาวชัวร์ๆไม่ใช่สีเหลืองหรอก นี่ เออ ขายครับขายตัวนี้ ถอนส่ง สอนส่งถอนส่ง โอ้ขายเท่าไหร่สี่ร้อยบาทส่งฟรีอ้าว ตอนนี้ คุณพี่นะถ้าเห็นคลิปก็ลองทักมานะครับสี่ร้อยบาทส่งฟรีเหมือนกันตอนนี้มียอดพร้อมจ่อดอกแล้วเนี่ย เออผมว่าสีขาวแน่นอนแหละ เห็นไหม จ่อดอกแล้วครับนี่ จืบ นี่จ่อดอกแล้วครับ เออ อันนี้ก็สีขาวนะสีขาวต้นนี้ก็ดอกสวยนะ ต้นนี้ขาวอมชมพูเปล่าไม่รู้ อันนี้ดอกตูมใหญ่เลยนะเนี่ย ถ่ายคุณพี่เมื่อเช้าดูเนี่ยต้นนี้สิบนิ้วนะครับ นี่สิบนิ้วเนี่ยใบขนเหมือนกัน เดี๋ยวรอออกดอกดูดอกสิสวยงาม สี่ร้อยบาทส่งฟรีเหมือนกันนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ จากช่อง Bakhthong Channel เด้อสวัสดีครับ